สวัสดีค่ะ FC ทุกคนนะคะ นางฟ้ามารายงานตัวค่ะ นางฟ้านำสูตรเด็ด สูตรเด่นสรุปสูตรดับมาฝากนะคะ วันนี้ คลิปนี้นะคะ ฝากให้กับผู้ที่ชื่นชอบในแนวเลขนะคะ นี่เป็นสูตรดับนะคะ3สูตรนะคะ เป็นสูตรดับหลัก10ข้างล่างนะคะ นางฟ้าเรียกสูตรนี้ว่า สูตรเด็ดสรุปดับ3สูตรนะคะนำมาฝาก FC ทุกคนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สูตรแนวทางเลขนี้ไม่เหมาะกับผู้ที่อายุต่ำกว่า 18 ปี เนื้อหาเป็นเพียงสูตรเลขคำนวณเพื่อความเพลิดเพลินบันเทิงกับผู้ที่เหมาะสมและชอบนะคะเป็นสูตรนางฟ้าเป็นสูตรปักหลักนะคะ อาจทำให้ได้รับรางวัลใหญ่ปังๆนะคะ ถ้าดูดีๆนะคะ แต่โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ ฝากกดหัวใจ กดพิมพ์คำว่าปังๆ กดติดตามนางฟ้าด้วยนะคะ สูตรนางฟ้า สูตรที่1นะคะ หลัก10ข้างล่างนะคะ1ดับนะคะ สูตรที่1นะคะ เป็นสูตรดับนะคะ หลัก10ข้างล่างนะคะ รางวัลเลขท้าย2ตัวล่างหลัก10ข้างล่างงวดประจำวันที่1ตุลาคมนะคะ1ดับล่างไม่มานะคะ ดับแปลว่าไม่มานะคะ หลัก10ข้างล่างนะคะ ต่อไปนะคะ ให้ใช้วิจารณญาณนะคะ นางฟ้าก็นำมาเป็นความบันเทิงเพลิดเพลินบันเทิงใจอย่าจริงจังมากนะคะ สูตรนางฟ้าก็10งวดมีพลาด3งวดนะคะ หากผิดพลาดประการใดนางฟ้าต้องขอประทานอภัยด้วยนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรวิชาเลขคณิตนะคะ นางฟ้าทำเป็นหลักสูตรด้วยการบวกลบคูณหารออกมาเป็นหลักสูตรนะคะ ต่อไปนะคะ สูตรดับหลัก10ข้างล่างนะคะ สูตรที่2นะคะ ดับ8นะคะ8ไม่มานะคะ8ดับนะคะ หลัก10ข้างล่างงวดประจำวันที่1ตุลาคมนี้นะคะ8ดับ นะคะ เป็นสูตรที่2นะคะ ต้องคอยชื่นชมและดูติดตามตอนต่อไปนะคะ นางฟ้าก็ นำหลักสูตรมาเพื่อความบันเทิงและความหรรษานะคะ ใช้เพื่อความสนุกสนานเป็นแนวทางนะคะนำไปเปรียบเทียบกับเลขที่อยู่ในใจของท่านนะคะ นางฟ้าฝากไว้ด้วยนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณและใช้สตินะคะ ผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ต้องขอประทานอภัย10งวดพลาด3งวดค่ะ อย่างที่บอกนะคะ เพราะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ เป็นสูตรการคำนวณด้วยวิชาคณิตศาสตร์นะคะ บวกลบคูณหารออกมานะคะ ใช้เพื่อความเพลิดเพลินนะคะ ขอให้มีความสุขกับตัวเลขนะคะ อย่าลืมกดพิมพ์ปังๆและแชร์ให้นางฟ้าด้วยนะอยากนางฟ้าอยากได้ล้านวิวนะคะ ต่อไปสูตรที่3นะคะ ดับ7นะคะ7ดับหลัก10ข้างล่างงวดประจำวันที่1ตุลาคมนะคะ7ไม่มานะคะ หลัก10ข้างล่างนะคะ ขอให้มีความสุขกับตัวเลขนะคะ สรุปแล้วมีดับ3สูตรแล้วนะคะนางฟ้าดับหลัก10ข้างล่างงวดประจำวันที่1ตุลาคมนะคะ ดับ3สูตรนะคะนำมาฝาก FC ทุกคนเลยนะคะ ขอให้เลขทำให้ ขอให้ปังๆนะคะ ขอให้เฮงๆปังๆเฮงๆปังๆทุกคนเลยนะ ขอให้มีความสุขกับตัวเลขที่นางฟ้าเรียกสูตรนางฟ้าว่าสูตรเด็ดสลากรางวัลปังๆๆนะคะ ฝากสูตรเด็ดนี้ไว้ด้วยติดตามคลิปตอนต่อไปนะเจ้าค่ะสวัสดีค่ะ